สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะเดี๋ยวเราก็จะมาเจอกันในหัวข้อดอกเบี้ยทบต้นนะคะอ่ะเด็กๆเนี่ยน่าจะเคยฝากเงินเนาะฝากเงินกับธนาคารนะคะ ก็ตัวนี้นะคะดอกเบี้ยทบต้นเนี่ยเราสามารถนำเอ่อเรื่องเลขยกกำลังมาใช้ในการคำนวณเงินฝาก หรือว่าเวลาเราไปกู้เงินกับธนาคารนะคะอ่ะเขาบอกว่าดอกเบี้ยเนี่ยคือจำนวนเงินนะคะจำนวนเงินที่เป็นค่าตอบแทนเนาะจากการนำเงินไปใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะตามระยะเวลาที่ตกลงกัน หรือถ้าเราเอาเงินไปฝากกับธนาคาร ธนาคารจะต้องจ่ายดอกเบี้ยให้เรานะคะ แต่ถ้าเราไปกู้เนาะเขาบอกว่าหรือจากการกู้ยืมนะคะ เราก็ต้องจ่ายดอกเบี้ยให้กับธนาคารนะคะ ซึ่งเป็นอัตราดอกเบี้ยที่ตกลงกันไว้ก่อนนะคะอ่ะต่อไปนะคะ ดอกเบี้ยทบต้น ดอกเบี้ยทบต้นก็คือ ดอกเบี้ยที่การนำดอกเบี้ยที่ได้คำนวณจากเงินต้นไปรวมกับเงินต้นนะคะ หรือเราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเป็นเงินรวมเนาะเป็นเงินรวมนะคะอ่ะทีนี้มาดูรูปแบบความสัมพันธ์ของการหาเงินรวมนะคะ หาได้จากนะคะ A เท่ากับ P นะคะ คูณกับหนึ่งบวก R ส่วนด้วยหนึ่งร้อยยกกำลัง T นะคะ เมื่อ A นะคะ A คือเงินรวมนะคะ A คือเงินรวมเมื่อสิ้นปีนะคะ P คือเงินต้นอ่ะเงินต้นเราไปฝากเท่าไหร่ก็เอามาคำนวณนะคะ ส่วน R R นะคะ คืออัตราดอกเบี้ยในการคิดร้อยละในแต่ละครั้งที่เรานำมาคำนวณนะคะ ส่วน T T คือระยะจำนวนครั้งในการคิดดอกเบี้ยนะคะ ในการคำนวณดอกเบี้ยในแต่ละครั้งเนาะนะคะอ่ะทีนี้เราลองมาดูตัวอย่างนะคะ ดูตัวอย่าง ตัวอย่างเขาบอกว่าเด็กชายธนาคารนะคะ เด็กชายธนาคารเนี่ยฝากเงินด้วยเงินต้น หนึ่งแสน บาทนะคะ อัตราดอกเบี้ย สามเปอร์เซ็นต์ต่อปีอ่ะคิดดอกเบี้ยทบต้นปีละ หนึ่ง ครั้งนะคะ เป็นระยะเวลา สาม ปี เมื่อเด็กชายธนาคารไปถอนเงินจากธนาคารจะได้เงินรวมทั้งหมดกี่บาทนะคะะจากสูตร A เท่ากับ P คูณหนึ่งบวก R ส่วนด้วย ร้อย ยกกำลัง T นะคะ เราก็แทนค่าลงไปเนาะ ก็จะได้ A เท่ากับเงินต้นก็คือ หนึ่งแสนถูกต้องไหมคะ หนึ่งแสน บาท คูณกับหนึ่งอ่ะบวก R R ก็คืออัตราดอกเบี้ยใช่ไหมคะ ที่คำนวณในแต่ละครั้งเนาะ อัตราดอกเบี้ยที่คำนวณในแต่ละครั้งนะคะ ดังนั้นเขาบอกว่าอัตราดอกเบี้ยเนี่ยให้ สามเปอร์เซ็นต์ต่อปี คิดปีละ หนึ่ง ครั้งนะคะ ดังนั้นปีหนึ่งคิด หนึ่ง ครั้ง แสดงว่าอัตราดอกเบี้ยที่นำไปคำนวณก็คือ สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ หารด้วย หนึ่งร้อย ส่วนที่ ที่คือระยะเวลาในการคำนวณนะคะ ก็คือ สาม ปี ก็จะได้ยกกำลัง t นะคะ จากนั้นเราก็คำนวณ อ่ะ ยกกำลัง ไม่ใช่ยกกำลัง t ยกกำลัง สาม เนาะ เพราะว่า สาม ปีนะคะ จากนั้นเราก็คำนวณปกติ อ่ะ หนึ่งแสน หนึ่ง บวก อะไรคะ สามส่วนร้อยก็คือ ศูนย์จุดศูนย์สาม เนาะ สามส่วนร้อยนะคะ ก็จะได้ หนึ่งจุดศูนย์สาม ยกกำลัง สาม นะคะ จากนั้นเราก็หา หนึ่งจุดศูนย์สาม ยกกำลัง สาม อ่ะ คำนวณนะคะ เวลาคำนวณเนี่ย เพื่อให้เราคำนวณเป็นนะคะ อันนี้ให้แค่ให้เราคำนวณเป็นเนาะ ก็ใช้ทศนิยม สองตำแหน่งนะคะ ใช้หลักการทางคณิตศาสตร์เนาะ ก็คือถ้าตำแหน่งที่สามมันมากกว่า ห้า เราก็ปัดขึ้นนะคะ แต่ถ้ามันน้อยกว่าก็ตัดทิ้งนะคะ ซึ่งอันนี้ หนึ่งจุดศูนย์สาม เนี่ย คำนวณมาแล้วมันได้ หนึ่งจุดศูนย์เก้าสองเจ็ดสองเจ็ด นะคะ เป็นทศนิยม หก ตำแหน่งเนาะ แต่เราเอาแค่ สอง ตำแหน่งนะคะ ก็จะได้ หนึ่งจุดศูนย์เก้า นะคะ แต่ถ้าในหลักความเป็นจริงเราต้องอะไรคะ คำนวณ คำนวณทุกบาททุกสตางค์ที่ธนาคารจะต้องคิดให้ หรือว่าเราจะต้องจ่ายธนาคารนะคะ แต่นี้เพื่อให้ง่ายต่อ การคำนวณเราก็เอาแค่ สอง ตำแหน่งเนาะ ก็จะได้เท่ากับ หนึ่งแสน คูณกับ หนึ่งจุดศูนย์เก้า นะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งแสนเก้าพัน บาทนะคะ อันนี้คือเงินรวมทั้งหมดก็ตอบ หนึ่งแสนเก้าพัน นะคะ แต่ถ้าสมมติเขาถามหาดอกเบี้ยก็ตอบ เก้าพัน บาทนะคะ อ่ะ ต่อไปตัวอย่างที่ สิบเก้า นะคะ ตัวอย่างที่ สิบเก้า เขาบอกว่า กำหนดเงินต้น ห้าแสน อ่ะ ห้าหมื่น บาทนะคะ อัตราดอกเบี้ย หกเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะคะ หกเปอร์เซ็นต์ ต่อปี คิดดอกเบี้ยทบต้นทุก หก เดือนนะคะ จงหาเงินรวมเมื่อสิ้นปีที่สอง และดอกเบี้ยที่ได้รับทั้งหมด อ่ะ เขาบอกว่าอะไรคะ หกเปอร์เซ็นต์ ต่อปี แต่คิดดอกเบี้ยปีละ อ่ะ คิดดอกเบี้ยทบต้นเดือนละทุก หก เดือนใช่ไหมคะ แสดงว่าอะไรคะ หนึ่ง ปี คิดดอกเบี้ยกี่ครั้ง อ่า คิดดอกเบี้ยสองครั้งใช่ไหมคะ แสดงว่าอัตราดอกเบี้ยในการคำนวณแต่ละครั้งคิดกี่เปอร์เซ็นต์เอ่ย สอง หนึ่งปีคิดดอกเบี้ยสองครั้งใช่ไหมคะ ปีหนึ่งเขาให้ หกเปอร์เซ็นต์ ถูกต้องไหม แสดงว่า คิดดอกเบี้ยใช่ไหมคะ คิดดอกเบี้ยปีละ อ่ะ ปีละสองครั้งเนาะ คิดครั้งละใช่ไหมคะ อ่ะ คิด ดอกเบี้ย ครั้งละ สามเปอร์เซ็นต์ ถูกต้องไหมคะ เพราะว่าปีหนึ่งคิดสองรอบ แสดงว่าแต่ละรอบใช้แค่ สามเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเราต้องเอา สามเปอร์เซ็นต์ มาในการคำนวณนะคะอ่ะตัวนี้ก็จะได้ A เท่ากับ P คูณหนึ่งบวก R ส่วนด้วยหนึ่งร้อยยกกำลัง T นะคะ สูตรเขียนบ่อยๆมันจะได้จำได้เนาะ ก็แทนค่าลงไปอ่ะเท่ากับ ห้าหมื่น นะคะ ห้าหมื่น คูณหนึ่งบวกสาม ส่วนหนึ่งร้อยใช่ไหมคะ เพราะว่าดอกเบี้ยในการคำนวณแต่ละครั้งคือ สามเปอร์เซ็นต์ เนาะ ครั้งละ สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่จำนวนครั้งเนี่ยให้ดูที่ปีเนาะ แสดงว่าหนึ่งปีเนี่ย หนึ่งปีคิดดอกเบี้ยสองครั้งใช่ไหมคะ แสดงว่าสองปีก็คิดดอกเบี้ย สี่ครั้งนะคะ ก็ยกกำลังสี่ อ่ะนะคะ ก็จะได้เท่ากับ ห้าหมื่น คูณกับ หนึ่งจุดศูนย์สาม แต่ยกกำลังสี่นะคะ ก็ หนึ่งจุดศูนย์สาม ยกกำลังสี่เนาะ มันก็จะได้ทศนิยมแปดตำแหน่งใช่ไหมคะ แต่เราแค่สองตำแหน่ง ข้อนี้จะได้ ห้าหมื่น คูณกับอะไรคะ มันจะได้ หนึ่งจุดหนึ่งสองห้า เนาะ ใช่ไหมคะ ถ้าสามตำแหน่ง เราก็ปัดขึ้นก็จะเป็น หนึ่งจุดหนึ่งสาม นะคะ จากนั้นก็เอามาคูณกับ ห้าหมื่น ได้เท่าไหร่ก็ตอบนะคะ ก้อนนี้ก็จะได้เท่ากับ ห้าหมื่นหกพันห้าร้อย นะคะ แต่ข้อนี้เขาถามกี่คำถามเอ่ย เขาถามหาเงินรวมใช่ไหมคะ แล้วก็ถามหาดอกเบี้ยเนาะ ก็จะต้องตอบสองคำถาม ดังนั้นได้เงิน รวม ทั้งหมดใช่ไหมคะ ห้าหมื่นหกพัน ห้าร้อย บาท อ่ะ ดอกเบี้ยใช่ไหมคะ ดอกเบี้ย หกพัน ห้าร้อย บาทนะคะ ก็ตอบเนาะ ถ้าเขาถามหาดอกเบี้ยเราก็เอา เงินรวมที่ได้นะคะ ไปหักออกจากเงินต้นเนาะอ่ะต่อไปนะคะ ตัวอย่างที่ ยี่สิบ นะคะ ตัวอย่างที่ ยี่สิบ เขาบอกว่ากาลเกตเนี่ยกู้เงินธนาคาร หนึ่งล้านบาทนะคะ โดยเสียอัตราดอกเบี้ย สี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปีอ่ะ สี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะคะ ธนาคารคิดดอกเบี้ยทบต้นปีละหนึ่งครั้ง กาลเกตจะต้องเสียดอกเบี้ยทบต้นทั้งหมดเท่าไหร่เมื่อสิ้นปีที่สามนะคะ ข้อนี้อ่ะข้อนี้ง่ายอ่ะ ตรงๆเลยถูกต้องไหมคะ A เท่ากับ P คูณหนึ่งบวก R ส่วนด้วยหนึ่งร้อยยกกำลัง T นะคะ ข้อนี้ก็จะได้เงินต้นก็คือหนึ่งล้านบาท คูณกับหนึ่งบวก R R ก็คือ สี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปีใช่ไหมคะ แต่เขาคิดดอกเบี้ยหนึ่งครั้ง ปีละหนึ่งครั้ง แสดงว่าอัตราดอกเบี้ยที่เอามาคำนวณก็คือ สี่เปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ก็จะได้เป็น สี่ส่วนหนึ่งร้อย ยกกำลัง สาม เพราะว่าเขาคำนวณปีละหนึ่งครั้ง ดังนั้น สาม ปีก็คิด สาม ครั้งนะคะ อ่ะ ก็ยกกำลัง สาม ก็จะได้เท่ากับ หนึ่งล้านนะคะ คูณ หนึ่งจุดศูนย์สี่ ถูกต้องไหม ยกกำลัง สาม นะคะ หนึ่งจุดศูนย์สี่ ยกกำลัง สาม อ่ะ ได้เท่ากับ สอง ตำแหน่งนะคะ เด็กๆก็ลองกดเครื่องคิดเลขดูเนาะนะคะ ตัวนี้ก็จะได้ หนึ่งจุดหนึ่งสอง นะคะ แต่พวกเราตอนสอบไม่ต้องกังวลนะว่าเราจะต้องมาคำนวณเลขตัวนี้อยู่นะคะ ข้อสอบครูจะกำหนดให้เลยว่า อ่ะ ตัวนี้ยกกำลังสามมีค่าเท่ากับเท่านี้เลยนะคะ ก็เอาตัวนี้ไปคำนวณได้เลยเนาะ อ่ะ ตัวนี้ หนึ่งจุดหนึ่งสอง คูณกับ หนึ่งล้านก็จะได้เท่าไหร่คะ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสองหมื่น อ่ะ ลองกดเครื่องคิดเลขดูเนาะนะคะ ดังนั้นเขาถามหาอะไรคะ ดอกจะต้องเสียดอกเบี้ยทบต้นทั้งหมดกี่บาท อ่ะ ก็ตอบนะคะ ก็คือการละเกต ถูกต้องไหม การละเกต จะต้องเสีย ดอกเบี้ย ทั้งหมดใช่ไหมคะ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทนะคะ ก็ตอบ ก็จะประมาณนี้เนาะ ดังนั้นนะคะ พวกเราต้องสังเกตดีๆ ถ้าเป็น R R คืออัตราดอกเบี้ยในการคำนวณในแต่ละครั้งนะคะ เนาะ ในแต่ละครั้ง ส่วน T ก็คือจำนวนครั้งนะคะ จำนวนครั้งในการคิดดอกเบี้ย ถ้าคิด ห้า ครั้งก็ยกกำลัง ห้า ถ้าคิด หก ครั้งก็ยกกำลัง หก นะคะ อ่ะ ต่อไปนะคะ ต่อไปเป็นแบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดเจ็ด ก็ฝากให้พวกเราทำการบ้านนะคะ ทำการบ้าน เอ่อ ทั้งหมด สาม ข้อนะคะ ทั้งหมด สาม ข้อ อ่ะ ก็จะมีทั้งหมด สาม ข้อ ก็ฝากพวกเราเป็นการบ้านนะคะ ฝากพวกเราทำเป็นการบ้าน สำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันในคลิปถัดๆไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ